มหายุทธสถานภพ ตอนที่สามร้อยสามสิบเก้า มึงคิดที่จะทำอะไรชายร่างยักษ์ย้ายหันหลังกลับมาจ้องมองหลัวซิวอย่างระแวดระวังถึงแม้ออร่าผลการฝึกตนของคนดังกล่าวจะไม่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่นักทว่าจิตที่จะฆ่าเมื่อครู่นี้กลับน่าสยดสยองมากๆทำให้ผลการฝึกตนราชาเทพขั้นเก้าอย่างเขายังรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึง ส่งแก้วเทลชั้นกลางสามร้อยล้านชิ้นมา เราทั้งสามคนคนละร้อยล้านชิ้นหลัวซิวค่อยๆพูด มึง เมื่อชายร่างยักษ์ย้ายได้ยินคำพูดดังกล่าวเขาก็รู้สึกโกรธมากจนใบหน้าแดงเถือกขึ้นมาในทันทีเมื่อครู่เขายังปากดีรีดไถแก้วเทลชั้นกลางสามร้อยล้านชิ้นจากฝ่ายตรงข้ามอยู่เลยบัดนี้ตัวเองกลับถูกฝ่ายตรงข้ามรีดไถอย่างนั้นหรือ เมื่อหนิงหานยู่ที่อยู่ข้างๆเห็นว่าใบหน้าของชายร่างยักษ์แดงกำดั่งตับหมูจึงหัวเราะออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ชีอยู่หลงก็กระตุกยิ้มมุมปากเล็กน้อยเช่นกันทว่าอุปนิสัยของนางค่อนข้างสุขุม ดังนั้นจึงไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาผ่านสีหน้า นางมองใบหน้ามุมข้างของหลัวซิวรอบหนึ่งจู่ๆภาพเหตุการณ์ครั้นเมื่อผู้ชายคนนี้ยืดอกออกมาเผชิญหน้ากับชีเฉียวซานในแดนมกุฎเทพก็ปรากฏขึ้นมาในสมองใบหน้ามุมข้างของเขานะ เมื่อนั้นก็เป็นอย่างบัดนี้เช่นกัน ลึกลับแข็งแกร่ง ผู้ชายที่ไม่เสียเปรียบให้ผู้ใดไม่รู้เพราะเหตุใดชีอยู่หลงรู้สึกว่าใบหน้าของตัวเองร้อนเผาขึ้นมาเล็กน้อย ราวกับใบหน้ามุมข้างที่คมชัดได้รูปและดูแข็งแกร่งหนักแน่นนั่นได้ประทับลงส่วนลึกของหัวใจนางโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้ว ส่งแก้วเทลชั้นกลางออกมาสามร้อยล้านชิ้นแล้วกูจะปล่อยมึงไปมิเช่นนั้นตายหลัวซิวทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นฝ่ายตรงข้ามบังอาจขู่เข็นตัวเองเขาจะปล่อยเจ้าหมอนี่ไปง่ายๆได้อย่างไร ยังคงเผด็จการมากๆชีอยู่หลงรู้สึกว่าตัวเองหลงไหลในใบหน้ามุมข้างอันไร้ที่ตินี้ของผู้ชายคนนี้แล้ว มึงอย่าทำเกินไปหน่อยเลยนะ ชายร่างยักษ์ย้ายกำหมัดแน่นพลังออร่ารอบกายลอยขึ้นสูงแล้วพูดด้วยใบหน้าที่หม่นหมองถ้าเกิดลงไม้ลงมือกันละก็มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อพวกเราทั้งสองฝ่าย พูดเช่นนี้หมายความว่ามึงไม่ยอมส่งแก้วเทลชั้นกลางสามร้อยล้านชิ้นออกมาสินะ หลัวซิวก้าวเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวภายใต้การโคจรกฎปริภูมิจึงประกอบเป็นพลังแห่งการพันธนาการที่ทรงพลังภายในพริบตา สีหน้าของชายร่างยักษ์ย้ายนั่นเปลี่ยนไปทว่ากลับไม่รอให้เขาตอบสนองกลับมาได้ หลัวซิวก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟาดฝ่ามือหนึ่งลงไป ตุ้ม จากความเกกระรานอย่างยิ่งในร่างยุทธร่างเนื้อของหลัวซิวฝ่ามือที่ดูไม่โดดเด่นอะไรนี้กลับสามารถเทียบทัพพลังโจมตีที่ทุ่มสุดกำลังสามารถของราชาแห่งศัสตราวุธชั้นยอด ร่างกายของชายร่างยักษ์ย้ายระเบิดแตกสลายภายในพริบตาแต่ทว่าภายใต้การพันธนาการของกฎปริภูมิเศษเลือดเนื้อและกระดูกที่แตกสลายไม่ได้กระเด็นไปทั่วแต่อย่างใดแต่ถูกกฎปริภูมิผนึกรวมกันอยู่กลางอากาศ เห็นเพียงหลัวซิวดีดเปลวไฟหนึ่งดวงออกไปอย่างสบายๆก็แผดเผาเศษเนื้อเละๆและกระดูกเหล่านั้นจนกลายเป็นฝุ่นผงแล้ว จากนั้นก็มีช่องจิตดวงหนึ่งร่วงลงมาในมือเขาก่อนจะโยนให้อสูรดูดจิตโบราณที่เกาะอยู่บนไหล่กลืนกิน ผู้แข็งแกร่งกุฎเทพณวินาทีนี้ภายในห้องโถงผู้โดยสารเรือที่สามารถรองรับคนนับพันได้เงียบกริบลงไปภายในชั่วพริบตาเดียวผลการฝึกตนของชายร่างยักษ์ย้ายนั่นคือราชาเทพขั้นเก้าเชียวนะต่อให้กึ่งมกุฎเทพจะแข็งแกร่งกว่าเขาทว่าหากจะสังหารเขาภายในกระบวนท่าเดียวนั้น ต้องไม่มีทางทำได้เด็ดเดี่ยวว่องไวเช่นนี้อย่างแน่นอน วินาทีนี้แววตาของคนจำนวนมากที่มองไปทางหลัวซิวอีกครั้งมีความประหวั่นพรั่นพรึงและหวาดกลัวปนอยู่บนเรืออนัตตาไม่มีการห้ามฆ่าผู้อื่นแต่อย่างใดคนหนุ่มที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไม่มีผู้ใดยินดีที่จะไปหาเรื่องด้วยหรอก ยิ่งกว่านั้นคือมีคนเดาว่าผู้ที่ลงมือโจมตีนี้มีโอกาสเป็นมกุฎเทพคนหนึ่งที่ปิดบังผลการฝึกตนของตัวเองสูงมากๆพี่เย่ท่านเก่งกาจเกินไปแล้ว แม้จะเคยได้ยินพี่สาวตัวเองพูดถึงผลงานการต่อสู้ของหลัวซิวแล้วแต่การได้ฟังและการได้เห็นเองกับตานั้นมันแตกต่างกันคนละขั้วอย่างแน่นอนหนิงหานยู่มองหลัวซิวด้วยใบหน้าที่เลื่อมใสศรัทธาอุปนิสัยอย่างหญิงสาวในวัยนางภายในจิตใจจะมีความรู้สึกเคารพเลื่อมใสต่อผู้แข็งแกร่งแฝงอยู่ หลัวซิวเอาแหวนเก็บของของชายร่างยักษ์ย้ายมาภายในมีราชาแห่งศัสตราวุธสองชิ้นชิ้นหนึ่งชั้นสูงชิ้นหนึ่งชั้นกลางไม่มีแก้วเทลชั้นสูงแก้วเทลชั้นกลางมีไม่ถึงพันล้านและยังมีวัตถุดิบต่างๆอีกมากมาย ส่วนสุดท้ายนั้นก็คือป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองแดง หลัวซิวทั้งสามคนต่างเดินไปหาที่นั่งนั่งลงตรงซอกมุมของห้องโถงใหญ่บริเวณรอบๆ ล้วนนั่งเต็มไปด้วยผู้คนหลัวซิวยกมือขึ้นมาร่ายยันค่ายอย่างเคยชินและกลายเป็นค่ายกลคุ้มกันระดับ แปด เมื่อเห็นวิธีการร่ายยันค่ายที่เขาแสดงผู้คนที่อยู่ในห้องโถงใหญ่ก็ยิ่งรู้สึกเคารพยำเกรงในตัวเขามากขึ้นนักค่ายเทพระดับแปดที่ศักยภาพเกกรารานคนหนึ่งนักยุทธทุกคนที่อยู่ต่ำกว่ามกุฎเทพไม่มีผู้ใดยินดีไปหาเรื่องเขาเลย หลังจากผ่านไปพักหนึ่งก็มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ก่อนจะมุ่งหน้าเดินตรงไปทางหลัวซิวแล้วพูดสหายท่านนี้อิงจากกฎระเบียบของเรืออนัตตาเจ้าสังหารคนคนหนึ่งไป เจ้าจำเป็นต้องส่งทรัพย์สินครึ่งหนึ่งในแหวนเก็บของรวมไปถึงป้ายบัญชาการขึ้นเรือให้ทางเรืออนัตตา การที่สามารถสร้างเรืออนัตตาไปมาหาสู่ระหว่างโลกามนุษย์และโลกาชั้นฟ้าได้นั้นกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เมื่อเผชิญหน้ากับคำร้องขอของชายวัยกลางคนผู้นี้หลัวซิวก็ไม่ได้พูดอะไรไร้สาระมากเช่นกันส่งแก้วเทลชั้นกลางห้าร้อยล้านชิ้นออกมาโดยตรงรวมไปถึงป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองแดงชิ้นนั้น ทรัพย์สินในแหวนเก็บของของชายร่างยักษ์ย้ายไม่ได้มีเพียง หนึ่งพัน ล้านเท่านั้น แต่ทว่าคนที่ได้รับแหวนเก็บของก่อนเป็นคนแรกคือหลัวซิวผู้ใดเล่าจะรู้ว่าภายในมีทรัพย์สินเท่าไหร่กันแน่ ดังนั้นหลัวซิวจึงจงใจเอาออกมาน้อยๆหน่อยแน่นอนอยู่แล้วว่าก็ออกมาน้อยเกินไปไม่ได้เช่นกัน อย่างไรเสียพวกที่อยู่บนเรืออนัตตาก็ไม่ใช่คนโง่ สำหรับแก้วเทลห้าร้อยล้านชิ้นที่หลัวซิวส่งออกมานั้นชายวัยกลางคนก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำเพียงอมยิ้มก่อนจะหันหลังแล้วเดินจากไป คนของเรืออนัตตานี่ก็พูดคุยง่ายอยู่นี่หลัวซิวรู้สึกแปลกใจอยู่เล็กน้อย พี่เย่ท่านไม่เข้าใจวิธีการต่างๆของที่นี่แล้วสินะหนิงหานยู่ที่อยู่ข้างๆขบขำเบาๆก่อนจะพูดสำหรับกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังเรืออนัตตาแล้วผู้ที่ซื้อได้เพียงป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองแดงอย่างเราๆหน้าไม่มีค่าพอที่จะให้พวกเขาใส่ใจเลยด้วยซ้ำเพราะหลังจากคนจำนวนมากซื้อป้ายบัญชาการขึ้นเรือแล้ว โดยส่วนใหญ่ทรัพย์สินบนตัวก็แทบจะหดหายไปเกือบครึ่งแล้ว แต่ทว่าป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองแดงที่ท่านส่งให้เรือทางอนัตตานั้นกลับแตกต่างกันเจ้าโง่นั้นถูกท่านฆ่าไปแล้ว ที่นั่งของเรืออนัตตาลำนี้จึงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งที่นั่งเรืออนัตตาที่เรากำลังนั่งยังจะเดินทางผ่านโลกาอื่น หากอีกถึงครานั้นก็จะสามารถขายป้ายบัญชาการขึ้นเรือชิ้นนั้นออกไปได้ในราคาที่ดีกว่าอีกครั้ง เมื่อฟังทั้งหมดที่หนิงหานอยู่กล่าวมาแล้วหลัวซิวจึงเข้าใจหลักการของที่นี่ขึ้นมาภายในพริบตาเช่นกันมิน่าละจึงไม่ห้ามการเข่นฆ่าบนเรืออนัตตาเนื่องจากเมื่อผู้เสียชีวิตยิ่งเยอะผลกำไรที่เรืออนัตตาได้รับก็จะยิ่งมาก ในส่วนของความเป็นความตายของผู้คนที่อยู่บนเรือนั้นทางเรืออนัตตาไม่สนใจเลยด้วยซ้ำเนื่องจากความหมายในการคงอยู่ของเรืออนัตตานั้นเป็นการสร้างมูลค่าให้เยอะที่สุดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่เพียงแค่เรืออนัตตาลำนี้เท่านั้นที่เป็นเช่นนี้เรืออนัตตาทุกลำล้วนมีกฎระเบียบทำนองเดียวกันเช่นกัน จุดประสงค์ของเรืออนัตตาคือสร้างทรัพยากรจำนวนมากทว่าเหล่านักยุทธที่อยู่บนเรือก็ไม่ใช่คนโง่เช่นกันภายใต้สถานการณ์ทั่วไปน้อยมากที่จะมีการเข่นฆ่ากันเกิดขึ้นเนื่องจากหากท่านไม่สามารถสังหารคู่ต่อสู้ภายในหนึ่งกระบวนท่าละก็เช่นนั้นทันทีที่เกิดการต่อสู้กันก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ตัวเรือของเรืออนัตตา เผลอแป๊บเดียวก็ได้กลายเป็นทาสและไม่สามารถพลิกตัวได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเดิมทีชายร่างยักษ์ผู้นั้นวางแผนที่จะใช้ผลการฝึกตนมาขู่กรรโชกสิ่งของจากหลัวซิวทั้งสามคนสักหน่อยเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าผลการฝึกตนของหลัวซิวรุกรานไม่ง่ายจึงถดถอย ทว่าเขานึกอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าคนที่ตัวเองประสบพบเจอไม่ใช่คนที่รุกรานไม่ง่าย แต่เป็นอสูรร้ายที่ไม่อาจรุกรานได้เลยด้วยซ้ำฝึกยุทธจนถึงปัจจุบันจิตสังหารของหลัวซิวก็ยังคงเข้มข้นมากๆเขาจะไม่ลงมือง่ายๆทว่าทันทีที่ลงมือเขาก็จะไม่ปราณีใดๆเช่นกัน ภายในห้องโถงใหญ่แห่งนี้ที่หลัวซิวอยู่มีคนพันกว่าคนเนื่องจากประสิทธิผลการข่มที่เขาสร้างขึ้นมาในเมื่อครู่นี้ ดังนั้นจึงไม่มีคนตาถั่วมาหาเรื่องเขาอีก ถึงแม้ในบรรดาผู้ที่มีป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองแดงก็มีผู้แข็งแกร่งกุฎเทพบางส่วนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ในการซื้อป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองสีเงินหรือซื้อไม่ได้แต่ห้องโถงใหญ่ประเภทนี้ในเรืออนัตตานั้นมีหลายห้องมากๆจำนวนมกุฎเทพก็มีน้อยมากๆอีกอย่างน้อยห้องโถงใหญ่ที่หลัวซิวกำลังอยู่ไม่มีมกุฎเทพอย่างแน่นอน มีผู้แข็งแกร่งกึ่งมกุฎเทพสิบกว่าคนเท่านั้น เนื่องจากเรืออนัตตาไม่ได้บินตรงไปยังมหาโลกายอดอัมพรโดยตรงระหว่างทางจะมีการเดินทางผ่านโลกาต่างๆมากมายโดยทั่วไปแล้วการจะมุ่งหน้าจากโลกดาราคุนหลุนไปยังมหาโลกายอดอัมพรนั้นต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปี หลัวซิวจัดวางค่ายกลซ่อนเร้นในตำแหน่งของตัวเองหนิงหานยู่และชีอยู่หลงเมื่อดูจากข้างนอกตำแหน่งที่พวกเขาอาศัยอยู่จะดูเลือนรางพลังออร่าทุกอย่างล้วนถูกผนึกอำพราง หลัวซิวจึงใช้แก้วห้วงเวลากลั่นผังค่ายของสีมาเพลาออกมาอีกครั้งเนื่องจากปริมาณแก้วห้วงเวลาที่อยู่ในมือเขาและชีอยู่หลงมีไม่น้อย ดังนั้นใช้เวลาไม่นานนักเขาก็กลั่นผังค่ายเพลาออกมาได้สามชิ้น ประสิทธิผลในการลดเวลาของผังค่ายเพลาทั้งสามล้วนสามารถลดลงได้สิบเท่า อีกทั้งเนื่องจากปริมาณแก้วห้วงเวลาที่เขาใช้ไปนั้นไม่น้อยเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ผังค่ายเพลาสามารถประคองก็ค่อนข้างน้อยอย่างน้อยสุดก็เพียงพอต่อการฝึกตนกระทั่งเดินทางถึงมหาโลกายอดอัมพรแล้ว บนเรืออนัตตาหลัวซิวไม่กล้าใช้โลกาสุพรตามอำเภอใจอย่างไรเสียเรื่องราวของเศษใจแห่งสุพรนั้นไม่ใช่เรื่องเล่น ฮ่าฮ่า ถ้าหากสามารถใช้โลกาสุพรได้ก็คงจะได้มาก ผสมรวมเศษใจแห่งสุพรชิ้นที่สามบนดาราแห่งกาลเวลาสำเร็จแล้วประสิทธิผลในการลดเวลาของโลกาสุพรณปัจจุบันบรรลุถึงยี่สิบเท่าแล้วแต่น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ใช้เลย หลัวซิวไม่ได้ใช้ผังค่ายเพลามาฝึกตนแต่อย่างใดเนื่องจากท่าทีในการฝึกตนของเขานั้นยิ่งใหญ่มากเกินไปจริงๆถ้าเกิดผลการฝึกตนบรรลุและดึงดูดทันสายฟ้าพิโรธอะไรมาอีกแล้วก็เช่นนั้นก็จะก่อให้เกิดเรื่องที่วุ่นวายมากกว่าได้ เขานำจิตใจและกำลังทั้งหมดจดจ่ออยู่กับการตระหนักรู้ด้านกฎร่างเนื้อของร่างแท้ยังคงฝึกกฎความตายเป็นหลักอยู่เช่นเคย ส่วนร่างกลวัฏสงสารทั้งสองนั้นหลบซ่อนตัวอยู่ภายในตัวอย่างรู้ โดยต่างตระหนักรู้ในกฎเวลาและปริภูมิแตกต่างกัน วันนี้จู่ๆหลัวซิวก็ลืมตาขึ้นมาเนื่องจากเมื่อครู่นี้เขาสัมผัสได้ว่าเรืออนัตตาได้หยุดลงแล้ว และเวลานี้เองก็มีเสียงที่ชัดแจ๋วดังก้องอยู่ภายในห้องโถงใหญ่สหายทุกท่านที่อยู่บนเรืออนัตตาเราค้นพบดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่เคยผ่านการบุกเบิกหนึ่งดวงอ้างอิงจากการสำรวจบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ดวงนี้มีอสูรกายอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็มีโอกาส วัตถุดิบในการหลอมอาวุธยาเซียนในการกลั่นยาและมีพร้อมครบทุกสิ่งเท่าที่ควรจะมีเป็นจำนวนมากเช่นกัน เนื่องจากความเร็วในการเคลื่อนที่ในอนัตตจักรวาลของดาวเคราะห์ดวงนี้ค่อนข้างเร็ว ดังนั้นการที่จะทำให้มันหยุดนิ่งนั้นเรืออนัตตาก็จะสูญเสียกำลังอย่างมากเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ดอกผลที่สหายทุกท่านได้รับมาจากดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ดวงนี้ล้วนต้องส่งหนึ่งในสามของจำนวนทั้งหมดให้แก่ทางเรืออนัตตา การปรากฏของเสียงดังกล่าวทำให้นักยุทธจำนวนมากในห้องโถงใหญ่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเสียงดังเจี๊ยวจ้าวขึ้นมาในทันทีเผยให้เห็นรังสีแห่งความตื่นเต้นดีใจบนใบหน้าของคนจำนวนมาก ดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่กล่าวถึงนั้นก็คือดาราชีวีที่ถูกหล่อเลี้ยงขึ้นมาจากกฎฟ้าดินในจักรวาลแต่ไม่ใช่โลกาดาราที่วิวัฒนาการขึ้นมาจากการอาศัยกมลโลกาครั้นเมื่อเหล่าผู้แข็งแกร่งดับสลายสูญสิ้น พื้นที่ในจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลมากเพียงใดจากกาลเวลาที่ผ่านพ้นมายาวนานอย่างไม่รู้จบปริมาณของดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่ยังคงอยู่นั้นมีเยอะมากๆแม้จะถูกค้นพบไม่น้อยแล้ว ทว่าก็ยังมีดาวเคราะห์จำนวนมากที่ยังไม่เคยถูกบุกเบิก ดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่เคยถูกบุกเบิกต้องมีทรัพย์สินดุจมหานทีที่ยากที่จะจินตนาการได้แฝงซ่อนอยู่แน่นอนซึ่งนี่ล้วนเป็นโอกาสที่น่าให้ความสำคัญต่อทุกคนในโลกยุทธ ในอดีตก็เคยมีการเล่าต่อกันว่าเรืออนัตตาที่ไปมาหาสู่ระหว่างทั้งสองโลกาค้นพบดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่เคยถูกบุกเบิกในจักรวาลอนัตตาเล่ากันว่าผู้ที่นั่งเรืออนัตตาลำนั้นต่างได้รับดอกผลมาไม่น้อยเลย ฉะนั้นทุกคนจึงพากันลุกขึ้นยืนจากนั้นก็ไปรวมตัวกันที่ชั้นดาดฟ้าของเรืออนัตตา นึกไม่ถึงเลยว่าจะค้นพบดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์หลัวซิวก็รู้สึกสนใจต่อข่าวคราวนี้มากๆเช่นกันการฝึกตนในอนาคตของเขาจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากไม่มีผู้ใดอยากพลาดโอกาสที่สามารถได้รับทรัพยากรอยู่แล้ว ฉีอยู่หลงและหนิงหานยู่ก็ตื่นขึ้นมาจากสภาวะการฝึกตนเช่นกันโอกาสและโชคบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ก็ทำให้พวกนางต่างใฝ่หาจนสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นกัน สักพักพวกเจ้าตามข้าไปนะอย่าได้แยกจากข้าไปเป็นอันขาดหลัวซิวกล่าว อืมหญิงสาวทั้งสองต่างพยักหน้าอย่างรู้จักคิดมากๆ ถึงตอนนั้นนักยุทธจำนวนมากบนเรืออนัตตาก็จะเข้าไปในดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ทันทีที่แยกจากกับหลัวซิวแล้วพบเจอยอดฝีมือที่เก่งกาจและอันตรายคนอื่นๆและก็จากศักยภาพของพวกนางพี่น้องทั้งสองคนยากที่จะมีชีวิตรอต่อไปได้จริง ฮ่าฮ่า ยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วเบิ่งมองออกไปไกลๆก็สามารถมองเห็นเค้าโครงของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งแล้วเรืออนัตตาที่ใหญ่โตสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรงลำแสงขนาดใหญ่ลำแสงหนึ่งสาดส่องออกไปจากจุดที่สูงที่สุดของเรืออนัตตาส่องทะลุดาราจักรวาล โครม จู่ๆลำแสงก็ระเบิดแตกกลายเป็นแสงเป็นจุดๆตรานาบเข้าไปในอนัตตาเหมือนแขขนาดใหญ่หยุดดาวเคราะห์ที่กำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอยู่ในห้วงดารานั่นเอาไว้ ดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ถูกทำให้หยุดนิ่งแล้ว บัดนี้เชิญทุกท่านนำยาอาวุธสงครามของขลังที่พวกท่านต้องการออกมาจากแหวนเก็บของจักให้เวลาพวกท่านห้าลมหายใจ ชายวัยกลางคนที่อยู่ในชุดสีม่วงคนหนึ่งปรากฏอยู่กลางอากาศ เสียงที่ชัดเจนดังสะท้อนเข้าไปในหูของทุกคนเจ้าของเสียงที่พวกหลัวซิวได้ยินในห้องโถงใหญ่ ก็เป็นเสียงของคนดังกล่าวเช่นกัน หลัวซิวสัมผัสได้ถึงพลังอาราที่น่าสะพรึงกลัวดั่งมหาสมุทรจากร่างกายของชายวัยกลางคนชุดม่วงคนนี้หากเขาเดาไม่ผิดและก็ฝ่ายตรงข้ามต้องเป็นผู้แข็งแกร่งกุดเทพช่วงปลายเป็นต้นไปอย่างแน่นอน อีกทั้งอย่างน้อยก็สามารถถูกขนานนามว่าเป็นยอดฝีมือในนักยุทธแดนเดียวกัน สามารถพูดได้อย่างไม่ลังเลใจเลยว่าแค่อาศัยชายวัยกลางคนชุดม่วงคนเดียวก็สามารถกวาดล้างทุกๆโลกธาตุดาวในโลกามนุษย์ได้แล้ว ถึงแม้จะไม่เข้าใจในความหมายของชายวัยกลางคนชุดม่วงก็ตามแต่คนจำนวนมากก็นำสิ่งของที่ต้องใช้ในการสู้รบออกมาจากแหวนเก็บของ ระยะเวลาห้าลมหายใจผ่านไปในพริบตาเดียวชายวัยกลางคนชุดม่วงใช้มือทำท่าประสานอินแสงสีม่วงจำนวนมากจึงบินออกมาจากร่างกายเขาแล้วบินตรงไปยังทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ หลัวซิวสัมผัสไม่ได้ถึงจิตสังหารในแสงม่วงเหล่านี้อีกทั้งเขาค้นพบว่าสิ่งที่แสงม่วงผนึกไม่ใช่ร่างกายของตนแต่อย่างใดแต่เป็นแหวนเก็บของที่สวมอยู่บนนิ้วเขา ภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวแสงม่วงก็ประชิดใกล้จนกลายเป็นตราประทับผสมรวมเข้าไปในแหวนเก็บของ หลัวซิวจึงค้นพบทันทีว่าการเชื่อมต่อระหว่างตัวสำนึกและแหวนเก็บของของตัวเองถูกตัดขาดไปภายในชั่วพริบตาเดียว ไม่เพียงแค่หลัวซิวคนเดียวเท่านั้นทุกคนก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน การผนึกของแหวนเก็บของจะดำเนินการต่อเนื่องสามวัน อีกทั้งเรืออนัตตาก็สามารถหยุดดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ดวงนี้ได้เพียงสามวันเท่านั้น เมื่อถึงเวลาเรืออนัตตาก็จะจากไป ผู้ที่ไม่กลับมาต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่ตามหาด้วยตนเอง เสียงอันชัดเจนของชายวัยกลางคนชุดม่วงดังขึ้นมาอีกครั้งข้าจะมอบแหวนที่สั่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะให้แก่พวกเจ้าหนึ่งวงต้องเก็บสิ่งของที่พวกเจ้าค้นพบในดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์รวมไว้ในแหวนวงนี้เท่านั้น นอกจากนี้ข้าต้องขอเตือนทุกท่านไว้ด้วยว่าอย่าได้คิดเพ้อเจ้อนำสมบัติที่ค้นพบซ่อนไว้ในตัวอย่างรู้หรือซ่อนไว้ในร่างกาย ทันทีที่ถูกค้นพบละก็ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยตนเองเช่นกัน เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวทุกคนก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากทว่ากลับไม่มีผู้ใดกล้าพูดอะไร ช่างเป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมเสียจริง ในทางตรงกันข้ามสิ่งที่หลัวซิวรู้สึกสนใจมากกว่าคือวิธีการผนึกแหวนเก็บของของฝ่ายตรงข้าม ราวกับว่าวิธีการเช่นนี้จะเป็นพลังอมตะอย่างหนึ่งที่นำวิธียุทธผสมรวมเข้ากับค่ายกล อีกทั้งกฎที่ชายวัยกลางคนชุดม่วงผู้นี้ฝึกก็แปลกมหัศจรรย์มากเช่นกันไม่ใช่ทองไม้น้ำไฟดินไม่ใช่ลมอัศนีหยินหยางและไม่ใช่กฎชั้นยอดเช่นกันแต่เป็นกฎพิเศษที่มีความสามารถในการผนึก จักรวาลกว้างใหญ่ผู้ที่มีความสามารถแปลกประหลาดก็มีมากจนนับไม่ถ้วนเสียงของตัวมรณาดังขึ้นมาในตัวอย่างรู้ผู้สืบทอดตัวน้อยเส้นทางที่เจ้าต้องเดินนั้นยังอีกยาวไกลมาก สำหรับการจัดแจงของทางเรืออนัตตาทุกคนที่อยู่บนเรือล้วนจนปัญญามากๆแม้แต่เหล่าลูกค้าที่ถือป้ายบัญชาการขึ้นเรือสีทองสีเงินก็นิ่งเงียบไม่พูดอะไรเช่นกัน เห็นได้ชัดเจนเลยว่าต่างก็เข้าใจความแข็งแกร่งของกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังเรืออนัตตา ผนึกแหวนเก็บของของทุกคนจากนั้นค่อยแจกแหวนเก็บของที่สั่งทำขึ้นมาพิเศษให้ทุกคนคนละวงวิธีการเช่นนี้พูดได้เลยว่าอำมหิต ชายวัยกลางคนชุดม่วงไม่ได้พูดอะไรมากยกมือขึ้นมาโบกหนึ่งครั้งเกราะคุ้มกันที่อยู่นอกเรืออนัตตาจึงค่อยๆเปิดออก นักยุทธจำนวนมากที่อดใจรอไม่ไหวตั้งนานแล้วต่างพากันใช้วิชากลไกทะยานขึ้นฟ้า ต้องเท้าความก่อนว่ามาดแม้นว่าต้องนำหนึ่งในสามของสมบัติที่ได้รับมามอบให้แก่เรืออนัตตาทรัพย์สินบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ดวงหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถประมาณการได้เช่นกันขอแค่เพียงสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ก็ต้องได้รับดอกผลที่ไม่น้อยอย่างแน่นอน อย่างไรเสียการที่เหล่านักยุทธอยู่บนเรือใช้เงินออมทั้งหมดในมือเพื่อมุ่งหน้าไปยังมหาโลกายอดอัมพรนั้นต่างก็เพื่อให้ตนได้รับสภาพแวดล้อมในการฝึกตนที่ดีเยี่ยมมากกว่ารวมไปถึงทรัพยากรการฝึกตนที่หลากหลายมากกว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและยังสามารถทำให้ตัวเองเข้าใกล้โอกาสและโชคมากขึ้นอีกก้าว และทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนมีโอกาสพบเจอบนดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ ดูฝั่งนั้นสิ ทันใดนั้นเองก็มีคนอุทานอย่างตะลึงหลัวซิวก็มองไปตามเสียงเช่นกันมีเรืออนัตตาขนาดใหญ่อีกลำหนึ่งกำลังบินตรงมาจากที่ไกลๆน่าจะเป็นเรือที่เดินทางผ่านทางนี้เช่นกันและค้นพบดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ที่เคลื่อนไหวตรงหน้านี้ นั่นมันสรรพหมายเลขหกนี่มีคนจำความเป็นมาของเรืออนัตตาลำนั้นได้ สรรพหมายเลขหกที่กล่าวถึง คำว่าศัพท์ในนั้นหมายถึงสรรพมหาโลกาส่วนหมายเลขหกนั้นคือลำดับของเรืออนัตตาลำนี้ เรืออนัตตาของสรรพมหาโลกาที่ไปมาหาสู่ระหว่างโลกาต่างๆไม่มีทางมีเพียงลำเดียวเท่านั้นในส่วนของเรืออนัตตาที่พวกหลัวซิวนั่งมานั้นคือยอดอัมพรหมายเลข สาม เรืออนัตตาทั้งสองลำเจรจาหารือร่วมกันจากนั้นเกราะคุ้มกันของสรรพหมายเลขหกก็เปิดออกเช่นกันก่อนจะมีนักยุทธจำนวนมากเบียดเสียดกันออกมา เมื่อรวมจำนวนนักยุทธบนเรืออนัตตาทั้งสองลำเข้าด้วยกันแล้วก็มีนักยุทธเป็นแสนคนเลย คนนับแสนบินตรงไปอย่างทียิบทว่าหลังจากที่ประชิดใกล้ดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ดวงนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนคนนับแสนและปริมาตรที่ใหญ่โตมโหฬารของดาวเคราะห์นั่นแล้วจำนวนนักยุทธก็น้อยนิดมากจนไม่มีค่าพอที่จะให้พูดถึงด้วยซ้ำเล็กน้อยมากจนแทบจะสามารถมองข้ามได้ หก ห้วงดาราบริเวณดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ก็ถูกยึดครองโดยอสูรกายที่ศักยภาพแข็งแกร่งเช่นกันปลากระบี่บินจำนวนมากมายมหาศาลกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันแล้วบินออกไป ครั้นเมื่ออยู่ในห้วงดารานอกโลกดาราอัมพรเทลหลัวซิวก็เคยประสบพบเจอกับกลุ่มปลากระบี่บินเช่นกันเขาณเวลานั้นปลีกตัวหนีทันที ยิ่งกว่านั้นคือผู้แข็งแกร่งกุดเทพอย่างหยูจือโจที่ได้รับบาดเจ็บณตอนนั้นก็ไม่กล้าต่อสู้กับกลุ่มปลากระบี่บินโดยตรงเช่นกัน ความเร็วในการเคลื่อนที่ของปลากระบี่บินรวดเร็วมากๆร่างกายสภาวะขณะโจมตีคล้ายกระบี่บินพร้อมกับส่งเสียงคำรามดั่งทะลวงฟ้า ภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวกองทัพนักยุทธมนุษย์แสนกว่าคนก็พุ่งชนเข้ากับกลุ่มปลากระบี่บินปะทะกันอย่างดุเดือด ร่างกายของปลากระบี่บินมีแสงเงินกระพริบริบระยะพลังอมตะต่างๆที่นักยุทธมนุษย์ปลดปล่อยออกไปรวมไปถึงรัศมีเทวันงดงามที่แย้มบานออกมาจากของคลังอาวุธสงครามทำให้เจิดจ้าไปทั่วทั้งห้วงดาราเสมือนปล่อยพลุอกไม้ไฟยังไงอย่างนั้น ทันใดนั้นเองลมปราณดุร้ายสูงเทียมฟ้ามที่เกกระรานถึงขีดสุดก็พรั่งพรูออกมาพร้อมกับเสียงคำรามจู่ๆอุกกาบาตขนาดใหญ่หนึ่งลูกที่อยู่ละแวกดาวเคราะห์ดึกดำบรรพ์ก็เริ่มเคลื่อนที่ไม่นึกเลยว่านั่นจะเป็นอสูรกายขนาดใหญ่ที่มีปริมาตรมหึมาตัวหนึ่ง ร่างกายของอสูรกายตัวนี้คล้ายทรงกลมบนตัวมันเต็มไปด้วยหนวดสัตว์น้ำหนวดทุกเส้นยาวเป็นพันไมล์กลางร่างกายที่เหมือนดั่งอุกกาบาตแยกออกก่อนจะเผยให้เห็นปากขนาดใหญ่หนึ่งใบ ฟันอันแหลมคมที่อยู่ภายในดูดุร้ายน่ากลัวความสูงของฟันหนึ่งซี่ก็สามารถเทียบทัดกับเหล่ายอดเขาสูงเทียมเมฆที่หลัวซิวเคยพบเห็นแล้ว